สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้6 โมงแล้วนะครับ นกบินกลับรังละ ก็ผมมาตัดอ้อยนะครับออเดอร์300 โล ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวค่อยตัดวัน ถัดไป ตอนนี้6 โมงแล้ว มาตัดตอน4 โมงกว่า เดี๋ยวจะพาไปชมสภาพแปลงอ้อยหลังโดนพายุ4 ลูกครับ <laughs> เละมากครับก็คือเราตรงเนี้ยมันเป็นนาเก่าใช่ไหมฮะ แล้วมันก็เกิดปัญหาว่า ดินมันเป็นเลนครับ อ้อยมันก็ลำใหญ่ด้วยต่อให้ลำไม่ใหญ่มันก็ ถ้ามันเอ็นอย่างเงี้ยมันก็ยังโอเคอยู่เนาะมันก็ยังไม่งอมาก เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรครับ เนี่ย ดูครับ เนี่ยสภาพในแปลงอ้อย ร่องอ้อยมองไม่เป็นร่องแล้วครับเนี่ยมันล้มสเปะสปะเลยแต่ว่าหวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบไม่ต้องห่วง แต่ว่ามันเวลาตัดมันจะลำบากหน่อยนึง เพราะมันล้มแบบว่าไขว้กันไปหมดเลย โดนพายุมาโดนลูกสุดท้ายเนี่ยครับหนักสุดเลย เตี้ยนหมูฮะ เตี้ยนหมูเตี้ยนหมูเนี่ยฮะพายุลูกสุดท้ายอ่ะโอ้โห ลูกนั้นนี่ น้ำนี่ผมเดินเข้ามามันเนี่ยไม่แทบไม่ได้นะครับจมโคลนจมไปครึ่งขานะครับ ครับนี่ก็เป็นสภาพภายในแปลงอ้อย ครับแต่ลำใหญ่ครับอ้อยลำใหญ่มาก นี่นะ อ้อยลำเริ่มนะครับ แต่ว่า มัน เอ็นนะครับ แต่ยังใช้ได้อยู่ครับยังใช้ได้อยู่ มันจะงอหน่อยแหละแต่ว่า มันได้น้ำในเนื้อนะ ดูเลยฮะ โอเคเลย ผมขอถ่ายรูปนี้ไว้ก่อน มันดีดิ นี่ครับ เป็นไงฮะ มืดแล้วนะครับ มา ผมจะพาไป กลัวงูมั้ง กลัวงูเหมือนกันนี่เนี่ยผมก็ได้ ครับเพื่อท่านผู้ชมครับ นี่ครับเละเลยฮะ นี่ครับป่าอ้อยผม เนี่ยควายไปควายมา ตัดยากมากครับ แล้วตัดยากมากเพราะว่าเราต้อง ตัดจาก ด้านก็คือต้องไปอยู่ด้านหลังของใบอ้อยอ่ะ ใบอ้อยชี้ไปทางไหนแล้วก็ต้องเข้าด้านตรงข้าม คราวนี้ก็ต้องวกกลับไปกลับมามันฝ่ายากครับ ถ้าเราจะไปตัดที่กอแล้วเดินสวนกับใบอ้อยไปนะครับ มันยากมาก นะครับ สภาพ แปลงอ้อยนะฮะ โอ้โห เอา โอ้ยมีสายเข้า โอ้ยโอ้ย ดูสิครับโอ้โห เพื่อนๆใครเจอปัญหานี้บ้างครับสวนเพื่อนๆโอ้ดูกรนี้ลาบไปกับพื้นเลย ไม่ได้เข้ามาดูทีโอ้โหลาบเลย อาจจะต้องมีเสียหายบ้างแหละเพราะว่ามันอันไหนที่มันลาบไปกับพื้นแล้วเราตัดไม่ทัน ก็คงจะต้องมีเสียหายบ้างก็โอเคครับ มันมีได้มีเสียไม่เป็นไร ก็ทำใจไว้ก่อนแล้ว เพราะว่า ฟ้าฝนนะฟ้าฝนเราควบคุมไม่ได้ เอาแล้วออกไหนดี <laughs> หลงป่าแล้วทีนี้ อุ้ยตรงนี้ยังเป็นโคลนอยู่เลยเนี่ย อ๋อหลงป่าแล้วตรงนี้ ออกด้านไหนดีเนาะทีนี้ เดี๋ยวนะ หาทางออกก่อน ออกทางเดิม ไม่ work เนี่ยตรงนี้ยังเละอยู่เลย เอา ไปไงทีนี้ ไปงี้แล้วกัน โอ้ตรงนี้ยังเป็นโคลนอยู่เลย เอ้า โอ้ยลม อาจจะต้องมีเสียหายบ้าง ไม่บ้างแหละเยอะพอสมควรเลย ออกทางนี้แล้วกันครับ เห็นทางออกแล้ว เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของครับ ข้าวเก็บของ กลับบ้าน ค่อยสู้ต่อไปวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อน ผมตรงนี้มันลมเยอะครับผมเลยตัดจากตรงนี้ไปก่อน ก็เดี๋ยว มันต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ฮะที่ผมตัด ที่ตัดได้แล้วตอนนี้ก็มี นะครับ ตัดไปแล้วแต่ยังไม่ได้มัดนะครับ ตัดไปแล้ว หลายมัดอยู่ แต่ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึง300โลเลยเพราะว่าผมก็ต้องเอาไว้ด้วยผมก็จะเอาไว้คั้นลงตลาดนัดผมด้วย ก็ตัดให้ตัวเองด้วยตัดให้ออเดอร์ คนที่สั่งเข้ามาด้วยนะ เก็บ มีด เหนื่อยนะครับใครที่ทำอาชีพอ้อยคั้นน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อย ถ้าใจไม่รักนี่โห ถ้าใจไม่รักก็ไม่ได้ครับผมมันเหนื่อย มันเหนื่อย ผมก็จับเอา ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับอ้อยฮะ มันก็พอที่จะ เลี้ยงครอบครัวได้ ประมาณนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าจับอ้อยคั้นน้ำอย่างเดียว มันก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ เสริมๆกันไปนะครับ ถ้าในยุคเศรษฐกิจดีไม่มีปัญหาแต่มันเป็นยุคนี้ไง มันเป็นยุคที่มัน ทั้งเศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่แล้ว โรคระบาดอีกต่างหาก กินน้ำครับเรียบร้อย เดี๋ยว มือจะใส่กระเป๋าก่อน อันนี้กางเกงว่าจะเอามาแบกเอามาพาดบ่าเพื่อที่จะแบกไม่เสร็จครับไม่ทันเดี๋ยวค่อยแบกพรุ่งนี้แล้วกัน มันค่ำแล้ว โอเคเก็บของเรียบร้อย กลับบ้านครับ พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ ตัดตอนเช้าก็ได้ฮะ อ้อยมันแก่แล้วอ้อยมันสุกแล้วมันไม่ได้แตกง่าย แต่ถ้าเป็นอ้อยอ่อนถ้าใครมาตัดพันธุ์ตัดอะไรถ้าเป็นอ้อยอ่อน อ้อยทำพันธุ์น่ะนะอ้อยสำหรับทำพันธุ์มัน6 7 8 เดือนเนี่ยมันตัดตอนเช้าแตกนะมันแตกง่าย ตอนคืนมันก็ดื่มน้ำไปเต็มที่อ่ะ ดื่มน้ำตรงกาบอ้อยเลยซึมไปตรงข้อตาตรงตุ่มรากอะไรเงี้ย เปราะครับใครตัดอ้อย ท่อนพันธุ์อ้อย ที่จะไปเป็นท่อนพันธุ์นะใครตัดตอนเช้าก็จะแตกง่ายก็ต้องระวัง แต่นี่มันเป็นอ้อยแก่เป็นอ้อยสุกละ แปลงมันสำปะหลังก็ปลูกเรียบร้อยครับ แปลงที่ กู้ไป เรียบร้อยแล้ว ก็ปลูกเรียบร้อย ปลูกเรียบร้อยงอกเรียบร้อย โซนที่มันตั้งตรงไม่เอ็นก็เอาไว้ที่หลังฮะ ตัดอันไหนที่มันเอ็นที่มันล้มก่อน ที่มันจะออกรากไปมากกว่านี้ เดี๋ยวรสชาติมันจะเปลี่ยน นี่ครับ โซนนี้สูงมากเลย อ้อยยาวมากเลยโซนนี้ เอาที่ขุดไอ้ที่เรากลับอ้อยของ ช่อง YouTube นะสวนหนุ่มเมืองพรมนะครับ ก็เอามาแต่ยังไม่ได้ใส่ด้ามมาใช้เลย ยังไม่มีเวลามาลอกกาบเลยว่าจะลอก งานมันโอ้โห งานสวน งานนอกก็มีงานสวนก็มีก็ต้องทยอยมาทำทีนิดทีนิด มัน นี่แหละคนเดียว ล้วนๆมันก็ ยากหน่อยก็อาจจะมีจ้างบ้าง ก็คงต้องจ้างนะครับ งานลาดด้วยงานหลวงด้วย เฮ้ย เจอรถ โอเคครับเพื่อนๆถึงรถแล้ว เดี๋ยว ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเจอกันใหม่วัน พรุ่งนี้นะครับ เจอมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนวะ โอเค โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว กลับบ้านครับมืดละ มืดตึ๊บเลย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สู้ๆครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ เอานะมันคำว่าอดตายไม่มีเกิดขึ้นกับคนไทยนะครับ คนไทยไม่อดตายนะครับถ้าเราอยู่ในตามบ้านนอกเราไม่อดตายนะ อย่างน้อยก็เก็บผักเก็บหญ้า ต้มจิ้มน้ำพริกกินได้นะแต่ถ้าคนเมืองนี่ดิ ใช่ไหมถ้าคนเมืองพื้นเป็นคอนกรีตทุกอย่างเนี่ยจะไปปลูกผักปลูกอะไรที่ไหนก็ มันก็ใช้ชีวิตลำบาก แต่ก่อนอิจฉาคนเมืองใช่ไหม อยู่แบบศรีวิไลสะดวกสบายเครื่องอำนวยความสะดวกรถลา แอร์ทุกอย่างมันอะไรนะห้างสรรพสินค้าอะไร มันทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนนะครับมันจริงๆมันเปลี่ยนมานานแล้วแหละแต่ เรายังเหมือนยังหลอกตัวเองกันอยู่นะครับ เหมือนยังหลอกตัวเองกันอยู่ว่า มันศรีวิไลนะจริงๆแล้วมัน ผมว่ามันปลอมนะชีวิตในเมืองผมว่ามันปลอม อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองนะผมว่าผมใช้ชีวิตต่างจังหวัด ชีวิตในเมืองผมก็ใช้มาแล้วผมว่าใช้ชีวิตต่างจังหวัดใช้ชีวิตง่ายกว่า นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมาย ชีวิตในรูปแบบของทำงานบริษัทผมก็ทำมาแล้ว <laughs> 15 ปีเต็มอ่ะโอเคครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ